ดอกของต้นสัตยาบันค่ะเพื่อนๆหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต้นตีนเป็ดค่ะ กำลังติดดอกเต็มต้น สวยงามอลามสวงมากเลยนะคะ โดยเฉพาะต้นใหญ่นั้น สวยสุดๆแล้วกลิ่นนี้สุดยอดเลยนะคะเพื่อน อ้อมาจัดเก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดเขาจะเต็มเลยนะคะ แฟนอ้อกำลังสอยอยู่ด้านโน้น ใครที่ใครสนใจอยากจะได้นี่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 เดี๋ยวให้ดูผลมันนะ ต้องเอาเบอร์นี้รุ่นนี้แหละ ใครที่ใครสนใจอยากจะได้โอ้ยสะท้อนแสง เมล็ดพันธุ์ ตีนเป็ด สัตยาบันนะคะอันนี้พวงสวยมากเลย เบาๆเบาๆเพราะว่าเมล็ดมันยังกับปุยนุ่นนะคะเพื่อน มาแล้วมาแล้วโอ้ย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  ปึ๊บถึงมือข้าพเจ้า เอาลงถุงนะคะใครที่ใครสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ตีนเป็ดสัตยาบันค่ะดอกหอมหอม 087 ค่ะ 6069955 ID Line aungsara09 อังสรา09ตีนเป็ดขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ